ขอสวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องวิชิต DIY นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพามาเรียนรู้แล้วก็ซ่อมไปด้วยกันนะครับสำหรับอาการ ของพัดลมฮาตาริเครื่องนี้นะครับ ทางเจ้าของเขาบอกว่ามันมีอาการคือเปิดเบอร์ 3 ได้แค่เบอร์เดียวนะครับที่เหลือคือเปิดไม่ติดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูอาการกันนะครับ ผมเสียบปลั๊กนะครับ ผมจะลองกดที่เบอร์ 1นะครับ เงียบเลยนะครับเบอร์ 1ใบพัดไม่หมุนเลยนะกดเบอร์ 1เบอร์ 2เบอร์ 2ก็เงียบเลยนะครับ เบอร์ 3เบอร์ 3ทำงานนะครับแล้วก็มี การถีบของ มีการถีบของตัวชุดแกนและใบพัดที่ค่อนข้างที่จะแรงมากนะมีการระยะการดึงนะครับ แล้วก็ คอหัก โอ้นะครับสองอาการที่เกิดขึ้นนะครับคือ เปิด switch เบอร์ 1 2เบอร์ 3นะครับเบอร์ 2เบอร์ 1เบอร์ 2นี่คือเปิดไม่ได้เลยไม่ทำงานเลยฮะ พอเปิดเบอร์ 3นะครับ นะฮะ ถึงจะทำงานนะครับ โอเค ทีนี้ ก็มาดูกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับตรง ด้านใต้ของ switch เดี๋ยวผมจะทำเป็นจุดๆก่อนนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาดูแล้วก็มาแก้ปัญหาไปด้วยกันนะครับ สักครู่นะครับออกมานะครับปรากฏว่า มดเข้าไปอยู่เต็มเลยนะครับอยู่ภายในนะครับ มันจะดูมืดๆหน่อย นะ เดี๋ยวผมจะใช้ แสงช่วยนะครับ <laughs> แสงแบบบ้านๆนะโอเค อย่าลืมถอดปลั๊กนะครับก่อนที่จะทำอะไรพวกนี้ เรามาดูกันที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวชุด switch ครับ โอ้โห นะครับ เห็นตัวต้นเหตุแล้วครับ ดูกันนะครับ มดนะครับ มดเข้าไปเกาะนะครับ นะฮะ มดเข้าไปเกาะตรงตัวชุด switch นะครับ ไฟดับ นะครับ มดเข้าไปเกาะพวกตัวชุด switch นะครับเห็นไหมฮะ สาเหตุที่เบอร์ 3มันยังทำงานได้นะครับตัวนี้เบอร์ 3เนี่ย ที่มันทำงานได้นะครับ นะ เดี๋ยว เนี่ย เบอร์ 3ทำงานได้คือมันไม่มีมดมาเกาะนะอันนี้คือ มดมันเข้ามาเกาะตรงจุดทางเดินของไฟนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะทำการนะครับเคลียร์พวกมดนี้ออกแล้วก็ทำการ นะครับขัดพวกสวิตช์นะฮะสวิตช์ที่อยู่ด้านบนตัวเนี้ยแล้วก็ด้านล่างเนี่ย ขัดด้วยกระดาษทรายนะครับแล้วก็เอาแปรงมาปัดมดออกนะครับ แปรงก็เป็นแปรงเก่าๆนะครับแปรงสีฟัน ที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับก็ปัด นะครับ ปัดพวกมดออกนะครับ หรือใครสะดวกถอดออกมาก็ได้นะครับผมขี้เกียจ ถอดนะครับขี้เกียจถอดออกมานะครับ มัน เวลาประกอบแล้วมันยุ่งยากนะครับ ผมก็จะขัด ขาสวิตช์นี่เลยคือบางทีมันไม่มีความจำเป็นที่เราจะถอดออกมาก็ ไม่จำเป็นต้องถอดนะครับ ใช้แปรงขัดเลยแล้วก็ กระดาษทรายนะครับถู ถ้าถอดออกมานะครับ ถ้าถอดออกมาก็จะง่ายหน่อยนะครับผมใช้กระดาษทรายเบอร์ 1000นะครับ โอ้มันมืดนะมันจะมืด เดี๋ยวหามุมแสงก่อน ก็ขัดอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่เบอร์ 1000เนี่ยเบอร์ 100เบอร์ 100นะครับเอาแบบ หยาบๆหน่อยนะครับ ขัดนี่เลยขัดไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ก็ นะครับ ขัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ เราก็ดูด้วยสายตากดดูว่าสวิตช์มันแตะกันไหมนะฮะ กดจนเราพึงพอใจแล้วโอเคขัดจนเราพึงพอใจแล้วก็สังเกตด้วยสายตานะครับ ไม่มีมิเตอร์เราก็ใช้วิธีการสังเกตเอาว่าสวิตช์นั้นมันแตะกันดีไหมนะครับ ทีนี้ ผม จะมาทดลองดูนะครับแล้วก็ มาลองดูที่ตัวชุดใบพัดนะครับคือผมจะยังไม่ประกอบนะครับ ผมจะยังไม่ประกอบเพราะว่าเดี๋ยวผมจะพาทำด้านบนอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค ผม จะทำการ นะครับทำการเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กแล้วผมจะกดที่ตัวจุดสวิตช์ที่มันมีปัญหานะครับคือสวิตช์เบอร์ 1นะครับ พอหลังจากกดแล้วเนี่ยพอเราเสียบปลั๊กปุ๊บเนี่ย ห้ามมาสัมผัสนะครับห้ามมาสัมผัสที่ตัวชุดสวิตช์นะครับให้ อยู่ห่างเลยนะครับพวกนี้ห้ามแตะเลยนะครับ พวกนี้ห้ามแตะเลยนะฮะ แล้วก็ นะครับ แล้วก็ ต้องหาอะไรมาลองเท้าไว้นะครับเผื่อ นี่ผมยืนอยู่บน นะครับ อยู่ บนพื้นปูนเผื่อกระแสไฟมันวิ่งมาผมก็จะเอาเบาะนะครับเบาะนั่งมาลองนะครับแล้วก็ใช้เท้าเหยียบนะครับ ขอโทษอภัยที่ขอโทษนะครับที่มองให้เห็นเท้านะครับ แล้วทีนี้ก็ สังเกตที่ใบพัดนะครับตัวนี้ผม กดที่สวิตช์เบอร์ 1แล้วนะฮะ แล้วผมจะเสียบนะแล้วก็สังเกตตรงที่ใบพัดนะครับว่า มันหมุนไหมนะครับคือผมจะไม่เสียบแช่แล้วก็ ผมจะไม่เสียบแช่นะครับถ้าเห็นแล้วมันหมุนแล้วผมก็จะดึงออกนะครับ โอเคนะครับหมุนแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดู ไม่หมุนต้องรอมันหยุดก่อนนะฮะตอนนี้ผมถอดปลั๊กออกแล้วนะครับถอดปลั๊กออกผมจะลองมา switch 2นะครับ switch 2นะครับ ผมจะเสียบดู โอเคครับ โอเคคือสาเหตุนะครับสาเหตุคือ มดมันเข้าไปนะครับมดมันเข้าไปขวาง ทางเดินของระบบไฟนะครับมันก็เลยทำให้ สวิตช์นั้นมันไม่สัมผัสหรือแตะกันนะครับก็ เอามดออกแล้วก็ขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์100นะครับไม่ใช่เบอร์ 1000 นะครับเมื่อกี้พูดผิด นะฮะ คือ ก็มีพี่ๆบางคนนะครับแนะนำมาว่า เราต้องพยายามพูด อย่าให้ผิดบ่อยนะครับอย่าให้ผิดบ่อย มันจะไม่ค่อยดีนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดพวกชุดตะแกรงนี้ออกก่อนเพราะว่ายังไงก็ต้องไปทำความสะอาดให้เขานะครับ คือคลิปที่ผมทำเนี่ยคือผมพาทำแบบสดๆนะครับผมไม่ได้เตรียมการไว้นะครับ คือผมไม่ได้ล้างแล้วก็ เอามานำเสนอคลิปนะครับคือแบบเป็นการซ่อมแบบจากประสบการณ์ล้วนๆนะฮะคือไม่ได้เตรียมการไว้ก่อนไม่ได้เช็คไว้ก่อนนะครับ บางทีก็มีติดๆขัดๆบ้างนะครับ คือไอ้ตรงนี้มันหลวมด้วยนะ เนี่ยตรงนี้มันหลวมด้วย เวลาตอนจังหวะที่ใบพัดมันทำงานมันจะได้ยินเสียงปักปักปักนะครับเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยเห็นไหม ตัวกดใบพัดตัวนี้มันหลวมนะครับ เนี่ยที่จริงมันต้องแน่นนะครับ เวลาเครื่องมันทำงานเราจะได้ยินเสียงดังปักปักปักเนี่ย คือตรงนี้มันหลวมนะใบพัดมันไปถีบกับเหล็กยันข้างในนะครับ โอเคขออนุญาตถอดก่อน ทีนี้มาแก้ปัญหา นะครับพามาแก้ปัญหา คอหักนะครับ แก้ปัญหาคอหักคือตรงนี้เลยนะครับ ถอดมา ก็จะพยายามทำคลิปให้มันสั้นๆนะครับจะ พยายามไม่ให้ยาวจะทำเป็นกอบ้างอะไรบ้างนะกอไม่เร็วๆ คือปัญหาที่นะครับที่มัน นะครับคอมันหักมันไม่อยู่คือตรงจุดนี้นะครับ จุดนี้ บางทีเนี่ยมัน ไขจนเข้าสุดแล้วนะครับบางทีไขจนเข้าสุดแล้วมันก็ยังหักอยู่นะครับ เราก็ต้องใช้วิธีการแปลงหน่อยนะครับแปลงก็อาจจะใช้ อาจจะถอดออกมาให้หมดก่อนแล้วก็ ถอดออกมาให้หมดก่อนแล้วก็หาอะไรหนุนตรง ด้านข้างนี้ก็ได้นะฮะให้มันมีความฝืดของ หาแผ่นพวกแผ่นไมล่าอะไรก็ได้มาหนุนซ้ายขวานะครับถ้าเกิดว่ามันแบบ เราไขพวกนี้แล้วไขน็อตตัวนี้เข้าไปจนสุดแล้วมันก็ยังหักเหมือนเดิมนะครับ เราก็ต้องแปลงหน่อยก็อาจจะใช้พวกแผ่นไมล่าเนี่ยหนุนเข้าไปหรือไม่ก็ใช้แหวนสักตัวหนึ่งนะครับ ลองเข้าไปตรงจุดนี้นะครับเพื่อให้ มันมีระยะการดันของเกลียวตัวนี้มากขึ้นนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ผมไปเอาเครื่องมือมาก่อนน่าจะเป็นประแจเบอร์10นะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ หาแหวนรองไม่เจอ ก็เลยไปเจอเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร คลิปล็อกเกือกม้านะฮะ มาลองดัดแปลงดูดิ นะครับ ถ้าใครมีแหวนก็ใช้แหวนนะใครมีอะไรที่ เจ๋งกว่าที่ผมเอามาทำก็นั่นไปผมก็ นะ ใช้ เกือกม้าใส่นะฮะ แล้วก็ดันด้วยตัวนี้นะครับเพื่อให้มันเพิ่มแรงต้านนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอใช้ไปนานๆมันก็ เป็นอีกนะครับ มันมุมกล้องมัน ต้องขอโทษด้วยนะมุมกล้องไม่ค่อย ดีเท่าไหร่โอเค ใส่เกลือม้าเข้าไปที่เราขันให้แน่นทีนี้เราก็จะมี แรงต้านเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเราใช้แหวนเกือกม้ารองนะครับ มือก็บางๆหน่อยนะขอโทษนะบางคนบอกว่า จะหาว่าทำไม่ดูมือบังอีกนะก็มีคนพูด นะ ถ้าเกิดว่าใครแก้ปัญหาในแนวลักษณะอย่างนี้ ไขเข้าไปแล้วก็ยัง ไม่แน่นนะครับก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะคราวนี้แน่นแน่ ไม่มีหักครับทีนี้ อ้าว ใส่ทางผิดซะละ เนี่ย โอเค ยึดตรงคอเข้าไป มันไม่ตรงล็อกมันก็จะไม่เข้านะครับ ครับโอเคเรียบร้อย ทีนี้นะครับผมขออนุญาตประกอบ ฐานด้านหลังก่อนนะครับ ประกอบฐานด้านหลังแล้วก็จะมาประกอบตัวด้านบนให้ดูนะครับยังไม่ล้างไม่ทำอะไรสักอย่างนะ คือทำให้ดูว่ามัน แข็งแรงทนทานจริงไหมนะครับ นะฮะ ว่ามันแข็งแรงหรือยังหลังจากที่เรายึดไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่านะเดี๋ยวผมประกอบแบบ ง่ายๆให้ดูก่อนนะครับ ต้องขอโทษนะครับภาพความสวยงามอาจจะไม่มีนะครับเพราะว่าทำแบบ สดๆแบบ adventure นะฮะ นะครับ มันจะคอหักไหม 1 2 3โอ้โห นะ ตั้งนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ รองพื้นนะครับ นะ มันตอนแรกๆมันหักใช่ไหมฮะ หลังจากเราใส่แหวนเข้าไปนะครับมันก็เพิ่ม นะครับการกดนะครับการกดเข้าไปอีกนะฮะ ไม่ตกแล้วนะคอไม่ตกแล้วนะ ทีนี้ฮะโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอโทษด้วยนะครับเพราะเนื่องจากอาจจะดูสกปรกไปหน่อยนะครับก็ ทำกันแบบสดๆนะครับไม่เตรียมการไม่ล้างไม่อะไรทั้งนั้นเนี่ยเพื่อความรวดเร็วนะครับผม ก็คงขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ